อยากฝากอะไรถึงผู้ว่าคนใหม่บ้างครับพี่
ก็ผู้ว่าคนใหม่ก็ขอให้ วันนี้เรามาจากการเลือกตั้งเลยนะครับก็ขอให้ฟังเสียงประชาชน นะครับความเดือดร้อนของประชาชนแล้วก็เข้าถึงประชาชน นะแก้ปัญหาเพื่อประชาชน ครับ ที่เราผ่านมา7 ปีเนี่ย เรามีผู้ว่าจากการแต่งตั้งนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่ ผู้ว่าต้องมา สนใจประชาชนเพราะ มาจากประชาชนละ เรื่องน้ำท่วมอะครับเรื่องน้ำท่วม
หลักๆเลย
น้ำท่วมรถติดก็วงเวียนอยู่นะครับนะ โอเคครับ
อยากสัมภาษณ์นิดนึงครับพี่อยากได้อะไรกับผู้ว่าคนใหม่บ้างครับฝากถึงผู้ว่าคนใหม่
ก็ โอ้โห
สั้นๆ
ถ้าจะให้บอกให้เยอะเลยนะ
สั้นๆอันดับแรกอยากให้แก้ไขอะไรอันดับแรก
<laughs> แก้ไขระบบ
ต้น
จราจร สำหรับอาชีพผมนะ
ครับ
ระบบจราจร น้ำท่วมใช่ฮะน้ำท่วม
ตังค์ไม่มีบอกเขา
ไม่รู้ว่าปีนี้น้ำจะมาแรงหรือเปล่าถ้ามาแรงก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า <laughs> ครับ
แล้วอยากได้ผู้ว่าแบบไหนเป็นผู้ว่าที่อยากเข้ามาแก้ไขว่ากทมครับ
ก็ต้องเห็นหน้าเห็นตาบ้างนะไม่ใช่หายหน้าหายตาเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นแล้วหายหน้าหายตาเลยอย่างเงี้ย
เข้าถึงประชาชน
ครับผมใช่ใช่ครับถึงประชาชนหน่อยครับ มีอะไรจะได้บอกกล่าวท่านได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
มาเลือกผู้ว่าสกด้วยเขตบางซื่อ ก็ ตั้งใจเลือกคนดี ขอให้มาทำงานให้กับประชาชน และพัฒนากรุงเทพมหานครให้เจริญ อย่าให้น้ำท่วมแล้วกัน
อ๋อ
กับ
ไปดูการจราจรนะให้เขาคนมีวินัยหน่อยนะ
อ๋อ อ๋อติด
แบบชอบผิดระเบียบอ่ะ บอก
อ๋อวินัยจราจรนะฮะ
ค่ะวินัยจราจร
อ๋อไม่อยากให้แก้ผู้ว่าท่านผู้ว่าแก้ปัญหาอะไรเร่งด่วนไหมครับผม หลังจากรับเลือกเข้าเป็นผู้ว่าแล้ว
ก็แก้น้ำท่วมเลยค่ะ
น้ำท่วม
คือสำหรับเขตหลักสี่นะคะสำหรับเขตหลักสี่ปัญหาใหญ่เลยคือปัญหาน้ำท่วม นะคะที่เราอยากให้ผู้ว่าเนี่ยเร่งมาแก้ไขแล้วก็ปัญหาเรื่องการเก็บขยะซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีการเก็บขยะกันแบบเป็นประจำทุกวันก็จะมีปัญหาขยะค้างสะสมอยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็สภาพถนนในซอยซึ่งเทียบกับทางต่างจังหวัดแล้วต้องถือว่ากทมเราเนี่ยมีคุณภาพถนนที่แย่กว่าต่างจังหวัดมาก อยากได้ผู้ว่าที่ลงมารับฟังปัญหาในพื้นที่จริงๆนะคะก็คือมีช่องทางหรือว่าไม่ก็มีช่องทางที่จะให้ ประชาชนเราเนี่ยได้สะท้อนปัญหาถึงตัวผู้ว่าจริงๆนะคะอยากให้ท่านได้สัมผัสปัญหาจริงๆของเรามากกว่า เรื่องอื่นจริงๆก็คือปัญหาเนี่ยค่ะปัญหาเรื่องการจราจรเลยนะครับแล้วก็เรื่องปัญหาเนี่ย ตอนนี้เป็นหน้าฝนเนาะที่เขตหลักสี่นี่คือน้ำท่วมตลอดแล้วก็มันมีผลทำให้การจราจรติดขัดมากเพราะจริงๆถนนแจ้งวัฒนะมันก็ติดขัดหนักอยู่แล้วแล้วยิ่งฝนตกนี่ยิ่งหนักสาหัสเข้าไปใหญ่เลยค่ะการเดินทางนี่จาก1ชั่วโมงเป็น 3-4 ชั่วโมงได้เลยนะฮะ มันเป็นอะไรที่เลวร้ายต้องบอกว่าเรื่องการจราจรในบ้านเราเป็นเรื่องที่เลวร้ายนะณวันนี้นะคะ
น้ำท่วมค่ะ เพราะมีปัญหามากหมู่บ้านนี้ <chuckles>
เฉพาะทุกปีหรือเปล่าหรือว่าเป็นช่วง
ใช่ ทุกปีค่ะ ถ้าเวลาฝนตก ตลอด อันดับแรกเลยค่ะ
แล้วก็ อยากได้ผู้ว่าแบบไหนมาเป็นผู้ว่าคนใหม่
พูดจริงทำจริงอะค่ะแบบไม่ได้โม้ไม่ได้โอ้อวดน่ะ ขอให้ทำจริงๆ ค่ะ
แล้วก็อยากฝากอะไรถึงผู้ว่าคนใหม่ไหมครับ
ก็อยากให้ช่วยแก้ปัญหาบ้านเมืองให้เรียบร้อยในกรุงเทพมหานครรถก็ติด แล้วก็เรื่องน้ำท่วมเนี่ยอันดับหนึ่งเลย แต่คงจะยากอะค่ะทุกผู้ว่าเนี่ย
ก็อยากได้ผู้ว่าที่สามารถแก้ปัญหาที่ มันส่งผลกระทบอะต่อชาวบ้านทุกวันนี้อยากได้ผู้ว่าที่แก้ไขปัญหาได้ ค่ะ อย่างเช่นกรณีน้ำท่วมนะคะรถติดเส้นแจ้งวัฒนะนี่รถติดมากติดประจำนะคะก็อยากได้ท่านผู้ว่าที่มาแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้เรา
น้ำท่วม
รถติดรถติดนี่อันดับแรกเลยอะค่ะเพราะมันแก้ไม่หายติดทุกวันอะ อ่าฮะแล้วก็น้ำท่วมนี่เวลาฝนตกแป๊บเดียวก็ท่วมแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะค่ะ
แล้วอยากฝากบอกอะไรถึงผู้ว่ากทมคนใหม่บ้างครับ
ก็ในเมื่อถ้าเกิดเราเลือกแล้วก็ขอให้ตั้งใจทำงานแล้วก็ขอให้ผลงานอ่ะสามารถแก้ไขปัญหาชาวบ้านได้นะคะค่ะ